น่ะน่ะหาลายเลยค่ะ อืมอ้าวเปิดไฟใส่ตามัน สบายดีพี่น้อง อยู่คนเดียวห้องก็เกยกะกีก็นั่นก็ซึ่งเอ้ยผู้กีดังเจ้านั่นอืม อิหยัง อยู่คนเดียวถาตี้นี่นี่ว่าสิบ่ได้ใส่สบมือนี่ นานนานนานคันหยุดเว้าโดย นุ่งจมให้เฮาอีร้อยไปยังจะนุ่งจมนี่แล้วเหี่ยวเหี่ยอีกแหละ เบิ่งในนอกนี่นะห้องแล้วห้องแล้วก็สิเอีย สบายดีเด้อป้าลุงเด้อ
อืมก็ไม่
ว้ายไปเอาตุ่มมาไปเอาตุ่มมา
ได้
อยากกินข้าวกับปีกเป็ด
อืม
ปีกเป็ดแม่บ่ทันปิ้งได้ปิ้งคืนนี่ก็เบิดละมันดิ เว้ย อยากเห็นสีแดงเอ้ยเห็นสีแดงเอ้ยนี่ มุกเอ้ย มุกดาเอ้ย อืมเอ้ยจับเบอร์บายแล้วก็อยู่เลยบัดนี้ หากบ่กล้าปาติแหละเอื้อยอย่ายิกน้องห้ามเฮ็ดหยังแต่น้องเด้อแม่ไปเมียนเฮือนเขาเดียวเด้อลูกเด้อ บ่ได้ฟาดสายตาพี่น้อง ลมแท้เด ลมหยังดีลมต้อนรับวันที่แปดเดือนสามวันแม่หญิงสากลเด้อ อืมอืมในสายมุกมุกมุกตาเอบ่ได้มุนหมอนน่ะ บ่ต้องมูนมัน บ่ต้องมูนมันหมอนน่ะ อืมอย่ามาใส่แม่ เบิ่งแม่ออกข้างนอกก่อน ห้ามเฮ็ดหยังแต่น้อง ยันน้องเจ็บยันแขนน้องหักเด้อลูกเด้ออีเลยอย่าดึงแขนน้องเด้อ อีเลยบายซื่อๆเด้ออีเลยอย่าดึงเด้อลูกเด้อ
อืม
คันแขนน้องหักติตายโลด ฮันดีฮันดีเว้านำเว้านำลอยเอ้ยมุกเอ้ยมุกดาเอ้ยคันเฮาอยู่นี่บ่หายนี่คันออกนอกมิดเสียงน่ะน้อง
เนาะ
หึ
น้ำตัวหนัก น้ำน้ำ ตา จีเตือนนะ ตัวใต้ใต้ตัวใต้ ตาติด นี่ตาเล่นี่นี่ ตาเล่นี่อันนี้ตัวน้อยจีเตือนดาวจี นะ
เว้าใหม่ดู เว้าใหม่ดู แม่ก็ยังงง อันนี้น่ะซักใหม่ๆคันบ่ใส่เกิบบ่ให้ขึ้นบ่นอนบ่นอนสิเปื้อนแม่นบ่
เออ
โอ้ ฮันนี่ เว้าให้มันแจ้งๆแหน่ลูก กินเว้าดูกินน่ะ กินบ่แม่นกิมกิน
จิม
อืมกิมกิน
จิม
จิ้มจิ้มหยังกินลิ้นน่ะหันในลิ้นน่ะกิน
จิม
อืมเบิ่งหืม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 มันเราบ่แจ้งนี่ปากมันน่ะเบิ่ง เจ้าหน่อยน้องว่ามาน้องก็เว้าแจ้งกลัวอีก ป้าหัวหยองทองปุ้ง ไม่เลยแม่มัดผมให้ของหากระตื่นฮาเดมือน่ะบอกว่าอย่าไปจิ้มทั่วที่ <coughs> ป้าบ่ได้ดอก อย่าบายน้องแฮงฮึฮึ
ลาลีติ
ฮึอย่าไปเว้าใกล้ๆกินปากตอนเช้าไม่เอา เจ้าหากระตื่น อีเราอย่าไปเฮ็ดแต่หัวน้อง อืมหั่นเด้คันเฮาอยู่นำนี่บ่ฮ้อง
น้ำดาดิมนุ่มได นะ
อืมมันอยากกินนมบ่ อืม สองเดือนกับจักมื้อแหละวันนี้วันที่แปด สองเดือนกับประมาณสิบมื้อนี่แหละพี่น้อง สองเดือนกับเก้ามื้อสิบมื้อนี่แหละ
นุ่ม
หืม
ตัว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 นุ่มโดนุ่ม
เจอคือบ่กางมุ้ง
อืม
มันลมอยู่คันมันลมมันบ่มียุงคันมันร้อนมันจึงมียุงอีแล้วก็ให้จอยกางติแต่ละมื้อน่ะ แม่กับน้องกางได้เมื่อคืนนี่แม่เอาน้องออกไปนอนนำอีเลยฮู้มื้ออยู่
อืม
พี่น้องเอ้ยเอาน้องเอาลูกออกไปนอนหลุมเพราะว่าหมด สิว่าแนวใดซะ ทั้งๆที่พื้นก็ถูก็ปัดแล้วก็บ่อนอนก็ตากก่อนสิปูก็ถก ทบตีคักแน่ แต่จังว่าไปตึกตอมในเทิงหัวลูกข่อย เอาลูกกินนมเพราะว่าแขนไปอั่นปงลงหัวป๊าดโธ่เตียดตาเตียดตา ไปเยี่ยงเบิ่งเพราะว่าซุเพิ่นน่ะตายยาบๆอยู่มันโพดมันโพ ห้วยข่อยก็ฮุบลูกขึ้นมาบ่เทิงทันทีเลยแหละเจ้า ตายแหละ อุกอั่งพี่น้องโอ้ย คันร้อนเลยอันนั้นขนาดเมื่อคืนอากาศสิเย็นได้คันยามหนาวน่ะบ่มีคันยามร้อนน่ะสิมักขึ้นเต็มที่จัดการเธอเลย บ่ฮู้ว่าเธอเป็นหยังเธอมักอากาศร้อนแรงบ่ มก
นุดาเอ้ย
มกดาเอ้ย ใส่เสื้อกล้ามอีกได้ของเมื่อวานนี่มันร้อนเด้แม่ก็บ่ได้เปลี่ยนเสื้อให้เลย
ตูตูตู
อืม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  อืม หัวยังบ่ทันแข็งคักอยู่คนยังเต็มบ่คักพี่น้องสังเกตหัวเวลาบิดไปน่ะมันยังเหี่ยวอยู่นะ คนยังสิเต็มอีกยังสิตุ้ยขึ้นอยู่เพราะว่ามันบ่ทันเต็มเนาะบ่ทัน บ่ทันอยู่โตว่าสิซะเออบ่ทันเต็มอยู่โต อืม <laughs> อ๋อคันหมู่อยู่นำเว้านำบัดนี้นั่นคันได้ยินเสียงเว้านี่มันบ่เป็นหยัง
ตูตูดา
คันขาดเสียงเว้าไปเฮิงเติบไปนอนแล้วก็กากากาก ฮ้องจนว่าหูคอสิแตก บ่ได้ว่าสิไห้ได้ฮ้องเอา หืออย่าไปเฮ็ดแนวนั้นนะลูกอุ๊ย มันปะบ่ได้พี่น้องเอ้ย
เต้นนอตีเต็มตุ่มหลายต่อโน
เออ แค่น้องสิเป็นตุ่มอีร้อยห้ามบายหัวบายหยังน้องอืมบายแขนน้องก็บายซื่อๆแล้วก็ห้ามดึงห้ามถก มืออีร้อยเปื้อนๆนี่ตื่นมาน่ะมึงดูน่ะบ่ทันได้ล้างมือซ้ำ
ตาตาดีเดเดตุ่มตาเต็มตุ่มตาตาเต็มตุ่มหน้าตาเต็มตุ่ม
เออ
เตตาเต็มตุ่ม
ก้นก็เป็นตุ่มแขนก็เป็นตุ่มหน้าก็เป็นตุ่มแขนก็เป็นตุ่มแล้ว
เออเนื้อตาเต็มตุ่มโต
โดยมือก็เป็นตุ่มมืออีร้อยเปื้อนแล้วบ่ต้องไปบายน้อง เวลามือเปื้อน เวลาปากเปื้อนคือกันอีร้อยต้องล้างมือถูปากเช็ดปากแบบรูปแบบอีร้อยเฮ็ดน่ะเด้อจะมาหอมน้อง ปากเผ็ดก็บ่ต้องมาหอมน้องน้องสิเป็นตุ่ม เข้าใจบ่เว้านี่
นานาเดตาเลฮะโตเดตา
อืมเบิดแล้ว
ได้ยิน
เวลาอีร้อยกินขนมกินหยังก็ตามปากนะเวลาอีร้อยแฮนปีกเป็ดแห่งก็ดีห้ามมาบายน้องมือคือกันล้างคือสไลด์ล้างคือสบู่เด้อปากกับมือถูจังมาตบจังมาบายน้องจังมาหอมน้องหันดีหันดีหันดีมือนะอีร้อยบ่ต้องจับแขนมันนะลูกป้าให้มันดิ้นไปเองมันมันจังแข็งแรงน้องจังแข็งแรงลูกอีร้อยไปจับไว้อยู่นะบ่ได้ได้นี่นี่ป้ามันโลดเอออีร้อยก็นอนเล่นน้ำซื่อๆ
ตาม
อีร้อยก็นอนเล่นน้ำมันซื่อๆบ่ต้องไปจับไปบายมันดอกหันดีหันดีอืมน่ะจักเป็นหยังจังว่ามักแท้อืมอืมอืม
อืม
ป้าน้องป้าน้องบ่ต้องไปเฮ็ดดอกนี่นี่นี่มันพับออกพับเข้าเองมัน มือมันเย็นนะแม่ใส่ศพมือให้มัน
อืม
อยู่กับเช้านี้พี่น้องอากาศ อีเราอย่าเฮ็ดแต่น้องเด้อแม่เอาพอตะคลิปบรรยากาศอยู่นอกคราวเดียวเด้อหันดีแม่บอกอย่าเฮ็ดเจ้าคือว่าบ่พังใช่ปะป้ามันอยู่คนเดียวป้าเอาออกปะป้าป้า
จ้า
ใจเป็นคลิปสองเอ้ยน้องเต็มคลิปเลยพี่น้อง กับเช้าวันที่แปดเดือนสามสุขสันต์วันแม่เด้อจ้าสุขสันต์วันแม่ยิงเบิดทุกคนทุกคนขอให้แม่ยิงทุกคนทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแฮงคิดเงินให้เป็นเงินคิดทองให้เป็นทองคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อจ้าสุขสันต์วันแม่เด้อขอให้แม่ๆทุกคนเฮงๆรวยๆถูกหวยบ้างนะคะมีแต่ความสุขความเจริญหันดีอย่าไปจับน้อง
แม่
วันแม่ยิงสากลเป็นวันที่
แม่ แม่แม่
เป็นวันของแม่ยิงพี่น้องว่าง่ายๆกันเนาะอืมเป็นวันของแม่ยิงเฮา
แม่ไม่
พักผ่อนราชกอกราชการหยุดเบิดบ่ว่าภาครัฐและเอกชนพี่น้อง
ให้ มาปวย
เฉพาะอยู่ประเทศเฮา
มาไทยบ้า
เวียกงานภาครัฐเอกชนแม่นหยุดเบิด
ไหว ลา
ถ้าหากไผบ่หยุดก็ถูกปรับใหม่พี่น้องถ้าหากเขาเจ้ากวดพบเนาะนอกจากธุรกิจส่วนตัวพี่น้อง ถ้าหากเป็นอันโรงจักรโรงงานบ่เป็นอ่าห้องการต่างๆราชกอกราชการทหารตำรวจครูอิหยังต่างๆแม่นพักเลยมื้อนี้ถ้าหากว่าวันที่แปดเดือนสามมันถึงวันเสาร์หรือวันอาทิตย์เฮาก็ต้องได้พักชดเชยเป็นวันจันทร์เนาะถ้าเป็นวันเสาร์ก็ต้องพักวันจันทร์หรือพักวันศุกร์ถ้าเป็นวันอาทิตย์ต้องพักวันจันทร์อยู่แล้วพี่น้องมื้อนี้มันถือวันศุกร์เนาะก็เลยว่าราชการมื้อนี้ก็พักถือว่าพักสามมื้อไปเลยได้มื้อนี้ประเทศลาวนี่พี่น้องศุกร์เสาร์อาทิตย์
Madi adino
อย่าเฮ็ด
hati do nino din.
พักราชกอกราชการเป็นวันพักผ่อนให้เกียรติแม่ยิงหืม
Oh no,
หืม
I will me do no.
อ่ะมันจะเฮ็ดได้ก็เฮ็ดแล้วเฮ้ยฮันดีอยากนอนเลย
No, อันนี้ no นะ
แม่สิเอาไว้ผูกอูน้องก็เด้อเอาน้องนอนเด้อบัดเด้อที่หากระตื่นนักสิเอานอนอีกแหละหากระตื่นก็ได้เจ็ดโมงครึ่งแล้วนี่นะตื่นตั้งแต่ห้าหกโมงพู้น
จู ใจ ให้เฮาเนี่ยเด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าพี่น้องปองปายไว้สุขุสุคน
จะเล่นตุ้มตั้มตะเลยเลยตะเลยนะ
ฮืมฮึมฮึมแม่ฮึ่งนะฮึ